บายสีให้ปัก3ดอกนะย่าอาชิ ส่วนผลไม้แล้วก็น้ำปัก1ดอก ท่านถวายบายสีก็ปักที่บายสี3ดอก ครับธูปที่เหลือก็ปักที่กระถางได้เลยนะครับ การรำถวายวันนี้นะครับเป็นการรำถวายองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับซึ่งเจ้าภาพมาจากอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี นะครับท่านขอพรองค์ปู่สำเร็จนะครับท่านได้มาแก้บนนางรำ99นางรำ ถวายองค์พ่อปู่ นะครับ ท่านขอพรจาก พ่อปู่นะครับปาริจิตนาคราชด้วยการขายที่ดินนะครับประสบผลสำเร็จ นะอาจจะได้ไม่ 100% แต่ท่านก็ได้จากองค์ปู่นะครับท่านก็ทำตามสัจจะวาจาที่ตั้งไว้นะครับวันนี้ท่านก็ถึงเวลาที่ท่านมา ถวายนะครับ บายสีแล้วก็ ผลไม้แล้วก็น้ำดื่ม เสร็จแล้วส่งสัญญาณนะครับ ยกมือนะครับเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับจดกันแล้วยกมาที่ผมว่าโอเค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญ นา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองท่านนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดังละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
อ้าวนี่จ่าเอ็มนี่นะเนี่ยใช่ป่ะ จ่าเอ็ม
เจ้าเอ๋ยลักษณะนอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
แปลว่าใคร
สู้คุณละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่
เพิ่งเรียนจบครับ
ปู่ละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
รู้จักแต่ไม่ได้มีอะไร เป็นจัง
<laughs>
เปล่า ป้า ไปเอาข้างล่างใกล้ๆ
อ่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านละแม่นล้นเต็ม รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ป้าหันไปดูนู้นถ้าเรา ขอพรไว้นานแล้ว แล้วทีนี้มันสำเร็จแล้วแต่นี่มันไม่ได้มา
มีโอกาส
ครึ่งปีแล้ว แล้วป้าแตนก็ถ่ายลง
หาถ่ายคลิป
หมายคงไม่ถ่ายก็ไม่รู้มั่งวิดีโออ่ะ
ได้เลยครับ
บอกจ่าเอ็มมาตอนไหนเพิ่งเห็น
มามืดยังไม่ตื่นแล้วใช่ไหมเนี่ย มันก็ไม่ได้บินโดรนเลยอ่ะ โอ้ยสาวบอกว่าโดรนมาบิน
เห็นในนั่นน่ะตัวนิดเดียวตัวโตแฮะตัวนิดเดียวเองนี่นะ
นะ
ไม่ เห็นในรูปไม่ได้เห็นเล็ก
ค่ะ
ผอม
พูดจ่อยๆแล้ว
น้ำหนักเท่าไหร่อะ
น้ำหนักลด48ค่ะ
นี่ตั้งเกือบ70
ก็อยู่ไกลนี่ก็สวยเนาะ
มาถ่ายในร่มมาสวยมาถ่ายในร่มเนี่ย อิงมาทางนี้หนูอิง
องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา
เอา เดี๋ยวเขาก็หันกลับมา
วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
มานี่มานี่ ผมมาถ่ายทางนี้มายืนตรงเนี้ย เราทำไปเหมือนกันที่เราด้วย
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตสารขอวอนวานดอก วอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมดอกพร้ำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย ปล่อยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง ปล่อยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง
กาแฟมันติด มันไม่ยอมอัดให้ยาว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่
พอตัดปั๊บตัดแล้วมันจะยาว
สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ่ย เจ้าเอ๋ย
ถ้าวันนี้ทำไมแอดมินมันไม่ออกมาวิ่งอยู่ข้างหน้าแล้ว
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์
แต่สวรรค์
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย
เนี่ยเข้าไปถ่ายใกล้ๆถ่ายเก็บไว้ทิ้งไว้อ่ะ
โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย
เก็บไว้
ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาตอง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน
ถ่ายลูกชายเขา
องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้
น้องน้ำมนต์
ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน
น้องน้ำมนต์คนหล่อ นะ น้องน้ำมนต์คนหล่อ คนหล่อ
พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก
ไปถ่ายน้ำมนต์น้องน้ำมนต์
คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา
ไปถ่ายใกล้ๆน้องน้ำมนต์คนหล่อ
เทวดาก็ได้ยอง ขอทอ
ไปฟังไอ้
งนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋
ยูทูบเขาอ่ะยูทูบก็ตั้งเขาไปลำเนี่ยคนไปลำเนี่ยเนี่ย
ย เจ้าเอ๋ย
เนี่ยตั้งยูทูบถ่ายหมดแล้วนะ
เจ้าเอ๋
คนลำ ไปถ่ายน้องน้ำมนต์อ่ะน้ำมนต์คนหล่ออ่ะ
ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
นี่ก็คือ ปู่กับย่าย่าคนสอน
เดี๋ยวอีกเพลงหนึ่ง
ในเพลงนึง แล้วรำคู่กับย่า
เดี๋ยวเพลงหนึ่ง
<laughs> ร้อนร้อนร้อน
แล้วลง TikTok นะ
ไฟดับมันร้อนมันดับไปเลย
ที่ต่อมันให้สั้นอ่ะ
มันยังไม่ได้ถอน
จะไปถ่ายข้างๆน้องน้ำมนต์คนหล่อหน่อย
ไปฟัง YouTube เขาที่เขาถ่าย
เดี๋ยวไปถ่ายข้างน้ำมนต์คนหล่อหน่อย
ยังไม่ตื่นนะแม่
ละเพราะว่าพอนั้น ย่อมือใส่
แล้วไม่อยากให้เขารำ
นอเนื้อเสียน
บังหรือเปล่าเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรเขาถ่าย YouTube ก่อน
ไม่ มันใกล้ๆ ไปแอลเต็มกล้องเลย เดี๋ยวให้เขารำก่อนจะไปใกล้ๆ
ลูกขอเรียนอัญเชิ
ป้าแอล
ญมา
ป้าแอล
แล้ว
ประทับด
เอาสักเพลงในเพลงเนี่ยเอาสักเพลงนี่
เต็มกล้องเลย
งจำปา
ไม่ป้าแอลเอาสักเพลงในเพลงเนี่ยเพลงเมื่อกี้เนี่ย
ประทับดง
ไปข้างหน้าเลย
อ๋อนี่ไงกล้องกล้องเนี่ย
จำปา
ได้ไหมคะ
แล้วเราเข้ารองเท้าไว้ไหนเนี่ย
เนี่ยเพลงเซิร์งอ่ะป้าแอลเซิร์ง
ไม่ไปรำด้วยก็ได้นะคะ
ทำไม่ออก ค่ะ
โอ้ยน้อใจเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดผักบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยัง
ไม่ ทำไม่เป็น
ใบสีตังย่อมาเชิญปูปาริจิตก็อยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไผซอยลูกหลานไข่ก็ไว้ไว้นั่นพอปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6
มีโทรศัพท์อย่างเดียวบางทีเก็บไว้ในกระเป๋าไว้ ไว้ถ่ายแบบป้าแอลอะถ่าย
ทุ่มเช้ามังหุมตุ้มกันน้องที่18นี้ย่อนี่65นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป
ยังนี้รำสวยเลย
สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมาร
นะ เพลงสุดท้ายแล้ว รำ ถ่าย ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กเขารำแต่เด็ก
รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน
ใส่ติดลูกจ่าเอไปด้วย มันเด้งกลับ เนี่ยถ่ายลงช่องวายเนี่ย ร้อน
ไหนมันเด้งแล้วค่ะมันไม่ยอมแล้ว
มันไม่เด้งอ่ะร้อนอ่ะ
โอ้ยน้อใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิด
เด้งแล้ว
ก็ยังบอกว่ารำ 8 โมงเช้ามันร้อน
มาในชาตินี้อย่าแวะให้ป่าน้ำ ศีลข้อห้ามการอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม
ซ้อมกันทุกวันก็รำสวยเยอะก่อนที่รำสวยเงี้ย
ใช่
ดูที่น้อง
ตอนใหม่ๆตอนใหม่ๆยังไม่ค่อยพร้อมไง
ดูน้องน้ำมนต์เนี่ย
อ่า
นิ้วก็ยาวยาว
อ่าไม่กลัวสูง
ทีนี้แซวว่าไม่ตื่นแน่
ก็แม่เขาไม่แม่เขาบอกอยู่ไปเรียกตั้งนานไม่ยอมตื่น เนี่ยแม่เขารอลูกเขาที่มาเนี่ย เขามาถึงเขาก็บอกเราอยู่ว่าเรียกไม่ยอมตื่น คนตื่นสาย
ก็บอกตื่นเที่ยง
เออ คนตื่นสาย
ก็โรงเรียนหยุดเขาให้ลูกก็นอนเต็มที่ไง เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับนางรำ
อ่าเดี๋ยวค่อยไปถ่าย ของพี่แจกก็ลำด้วย
รู้ให้เป็นแบงค์พันเขาบอกเขาเดี๋ยวไปแลก เดี๋ยวถ่ายรูปขอถ่ายรูปคู่กับนางรำหน่อย
เดี๋ยวเราก็ไปถ่าย
อุ้ยจะขโมยรถน้องเอฟเป็น
ค่ะเชิญเจ้าภาพถ่ายรูป ถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
ได้ไงโก้เข้าไปถ่ายรูปเลย
อ๋อ ยังอยู่ มาค่ะด้านหน้าเลยค่ะเจ้าภาพ ด้านหน้าเลยค่ะ
ของมามีเด้งแล้ว
มาค่ะ มาป้าแตน
ป้าแตนด้วยป้าแตน
ไปบังได้เลย
อ๋อ ผมมาลูก
หดพุงด้วยป่ะ
ไม่เห็นน้องเอ็นมินเลย
แต่เราเข้าไปก็จะได้ต้อง บัก เพื่อนมา
อาร์ตมากล้องนี้มีอยู่เดี๋ยวไปแคปเอาหลังก็ได้นะคะจะสวย
ต้องทำยุกยิกด้วยป่ะ
ขอเคลื่อนไหวด้วยได้ไหม บ๊ายบาย
ได้
1 2 3บายครับ
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
ยังมีชีวิตอยู่ รอด โอ้รอดทุกกองเลย
หลับไหม
สุดปัง